สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษราคำชิวหาการ วันนี้จะมานำเสนอการพลอตแผนที่พยากรณ์อากาศโดยใช้ Xarray นะคะ อันดับแรกเราจะนำเข้าแพ็กเกจนะคะ ก็คือเป็นแพ็กเกจ from Siphon นะคะ แล้วก็จะเป็น import Xarray as xr แล้วก็ import matpy shift enter นะคะ จากนั้นเราจะทำการดึงข้อมูลนะคะ ขออนุญาตก๊อปวางเลยแล้วกันนะคะ เอ้ย ผิดนะคะ จะเป็นดึงข้อมูลจาก base GFS นะคะ แล้วก็ ที ดี Catalog แล้วก็จะเป็นลิงก์ของ Unidata อันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น base ds เท่ากับ base GFS dataset ตัวนี้นะคะคือเราเลือกเอาข้อมูลที่ศูนย์ แล้วก็ Shift Enter จากนั้นก็จะทำการ แล้วก็ dataset ก็คือข้อมูลของ dataset นั่นเองนะคะ แล้วก็ Shift Enter จากข้อมูล dataset ตรงนี้นะคะ คือเราจะเลือกเอาข้อมูลที่ศูนย์ จากนั้นเราก็จะทำการ get ข้อมูลนะคะ เข้ามาใน Xarray ก็คือการ ds เท่ากับ xr แล้วก็ open แล้วก็ dataset วงเล็บนะคะ base ds แล้วก็ access U R L แล้วก็ open depth นะคะ จากข้อมูลตรงนี้นะคะ open depth มันจะดึงข้อมูลมาแบบ real time นะคะ แล้วก็ shift enter จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการ ds data นะคะ แล้วก็ var แล้วก็ shift enter นะคะ จะเห็นว่ามันมีข้อมูลนะคะ ก็คือมีหลายตัวแปร จากนั้นนะคะ แล้วก็เราต้องการที่จะจัดเก็บข้อมูลตัวแปรนะคะ temperature ก็คือ temperature surface เราจะใช้ matpy เป็นตัวเก็บค่ะ ก็คือ temperature เท่ากับ ds matpy แล้วก็ parsa cf temperature surface จากนั้นก็ Shift Enter ต่อไปเราจะมาทำการ temperature ดูนะคะ มันก็จะเป็นข้อมูลที่เก็บไว้แบบนี้นะคะ สามารถเปิดดูได้ก็จะมีข้อมูลของ latitude แล้วก็ longitude ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกเวลาที่จะนำมาพลอตข้อมูลนะคะ ก็คือเราจะเลือกเวลาแรกเลยก็คือ first first temp นะคะ เท่ากับ temperature แล้วก็จุด i sel แล้วก็เลือกเป็น time เท่ากับ ศูนย์ ตรงนี้นะคะก็คือการเลือก index นะคะ ก็คือ time เท่ากับ ศูนย์ ก็คือตำแหน่งที่ หนึ่ง นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ shift shift enter แล้วก็ทำการตรวจดูนะคะ Shift Enter มันก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะที่มันขึ้น time อยู่ พอเราตรวจข้อมูลแล้ว ตรงนี้มันจะไม่ขึ้น time นะคะ มันจะไม่มีเพราะว่าเราเรียกมันมาแล้ว เลือกมันมาแล้วนะคะ ก็คือเวลาแรกเลย จากนั้นนะคะพอเรารู้ข้อมูลที่เราต้องการเลือกแล้วนะคะ เราก็จะทำการพลอตอันต่อไปนะคะ โดยใช้ Cartopy ค่ะ อันดับแรกเราต้อง import โมดูลก่อนนะคะ ก็คือ import Cartopy C R S แล้วก็ as C C R S แล้วก็ import cartopy dot feature as c feature แล้วก็เป็น import matplotlib dot pyplot นะคะ as plt แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ matplotlib inline จากนั้นก็ shift enter ค่ะอืมค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการเซตนะคะ และพล็อตก็คือ โดยใช้คำสั่ง fig นะคะ ก็คือ fig เท่ากับ fig plt นะคะ แล้วก็ figure แล้วก็เป็น fig size ก็คือขนาดของแผนที่ค่ะ ก็จะให้เป็นเท่ากับ สิบห้า แปดสิบสอง หลังจากนั้นก็จะเป็น x นะคะ เท่ากับ plt axis projection แล้วก็เท่ากับ C C R S dot place นะคะ ก็วงเล็บ อันนี้คือเราจะพลอตแผนที่ทั้งโลกนะคะ ก็เลยต้องใช้คำสั่ง place อันนี้ จากนั้นก็จะเป็น x s feature นะคะ แล้วก็ c feature เป็น state ตรงนี้นะคะ ก็คือรัฐนั่นเองนะคะ Width เป็น scale สิบเซนติเมตร แล้วก็เป็น line y นะคะ th เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ก็จะเป็น cf เท่ากับ x contour first temp นะคะ dot lon ก็คือการใช้ contour นะคะ โดยการที่ จากที่ลอง shift enter ดูเมื่อกี้คือมัน error เพราะว่าเขียนผิดนะคะหลังจากนั้นเราก็จะ shift enter อีกรอบ รอสักครู่นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาโหลดจากตรงนี้ ค่ะพอได้แล้วนะคะ เราจะได้เป็นแผนที่หน้าตาแบบนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้มันยังไม่มีข้อมูลของ color bar นะคะ เราก็จะทำการ add เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็คือ add color bar นะคะ โดยการใช้ c bar นะคะ เท่ากับ plt แล้วก็ color bar แล้วก็เป็น cf o orientation นะคะ เท่ากับ horizontal นะคะ ซึ่ง horizontal ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะให้มันเป็นแนวขวางนั่นเองนะคะ จากนั้นก็เป็น c bar แล้วก็ dot set แล้วก็ label เท่ากับ temperature นะคะ ก็คือเราจะให้หน่วยของมันนะคะ หน่วยอุณหภูมิตรงนี้จะให้เป็นเคลวิน หลังจากนั้นเราก็จะลอง Shift Enter นี่นะคะเราก็จะได้เป็น C bar color bar แบบนี้นะคะ ก็คือการแสดงค่าของอุณหภูมิของแต่ละพื้นที่นะคะ ต่อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ subset ข้อมูล Xarray นะคะ ด้วยการ slicing อันนี้คือเราจะมาพลอตเป็นแผนที่ประเทศไทยกันนะคะ อันดับแรกก็คือเราต้องนำเข้าแพ็กเกจก่อนก็คือ สามารถใช้เดิมได้เลย แล้วก็จะก๊อปมาวางเลยนะคะ แล้วก็ Shift Enter จากนั้นก็ทำการดึงข้อมูล ก็จะใช้เป็นอันเดิมนะคะ หลังจากนั้นก็ Shift Enter แล้วก็เลือกข้อมูลจาก Data Set ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเลือกข้อมูลตำแหน่งที่ศูนย์นะคะ ก็คือตำแหน่งแรก แล้วก็ Shift Enter ต่อไปก็จะเอาข้อมูลนะคะ มาใส่ไว้ใน Array ก็คือ ds เท่ากับ อ่า แล้วก็ open อ่า ก๊อปจากตรงนี้เลยละกัน ก็คือการ get ข้อมูลเข้ามาใน array นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็จะเป็นการสไลด์นะคะ ก็คือการซูมเข้าไปยังพื้นที่ที่เราต้องการนะคะ ก็คือเป็น dot long นะคะ เท่ากับสไลด์ ก็จะให้เป็น สามร้อยหกสิบ แล้วก็ถึง สองร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็ สามร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ สอง ต่อไปค่า latitude นะคะ ก็จะให้เป็นเท่ากับสไลด์ก่อน ยี่สิบห้า แล้วก็ ศูนย์ สอง อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของประเทศไทยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ Shift Enter ต่อไปก็จะเป็น Data var นะคะ เท่ากับ es matpy แล้วก็ prse cf ข้างในตัวแปรที่เราจะใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นความชันสัมพัทธ์นะคะ ก็คือ relative แล้วก็ humidity นะคะ แล้วก็ zero depth c isotherm หลังจากนั้นก็ Shift Enter นะคะ <coughs> จากนั้นเราก็จะมาลองตรวจกันนะคะ ก็คือ data var ก็ Shift Enter มันก็จะมีข้อมูลนะคะของเวลา latitude นะคะ แล้วก็ longitude ตรงนี้ โดยจะเรียกว่าเป็นสามมิตินะคะ หลังจากนั้นพอเรามีข้อมูลแล้วนะคะ เราก็จะเอามาพลอตกัน เริ่มจาก import ที่ฟังก์ชันที่เราต้องใช้ก่อนนะคือ import module นะคะ ก็จะเป็น import matplotlib ก็คือก๊อปจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อันเก่านะคะ แล้วก็วาง Shift Enter หลังจากนั้นเราก็จะมาพอตแรกกันนะคะ ก็คือ เราก็จะพอตเป็น fig นะคะ เท่ากับเท่ากับ fig size นะคะ ก็คือขนาดของแผนที่ก็จะให้เป็น สิบสี่ กับ ยี่สิบ หลังจากนั้นก็จะมาการ add นะคะ เท่ากับ fig add subplot หนึ่งนะคะ ตัวหนึ่งแล้วก็หนึ่ง แล้วก็จะเป็น project position นะคะ เท่ากับ data var dot matplotlib แล้วก็ cartography crs จากนั้นก็ add contour add contour ตรงนี้นะคะ แล้วก็ f เป็น data var ก็จะเป็นค่า longitude นะคะ แล้วก็เป็น data var lat ก็คือค่า latitude นะคะ มันก็จะเป็น data var แล้วก็เป็น time เท่ากับศูนย์แล้วก็เป็น level เท่ากับ np dot orange orange ให้เป็น ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ ยี่สิบ หลังจากนั้นก็ add coastline นะคะ ก็คือ หลังจากที่เราตรวจความผิดแล้วก็ จากนั้นก็จะ Shift Enter นะคะ แล้วก็จะได้เป็นรูปร่างแผนที่นะคะ ประมาณนี้ โดยมี Color Bar นะคะ ก็คือแสดงอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสตรงนี้นะคะ